เดี๋ยวเป็นยาเนาะ
ยีนเพื่อไปติกินเหงื่อ แต่แซ่ป่าปะนี่ ป่าได้อยู่10โตพี่น้องนี่พี่น้อง ป่า เดี๋ยวละซ้ำนี่
ปลากินเหยื่อได้นี่ฮะ
โอ้จ้ะตกแต่สาวๆพูดเนี่ย
ระวังนี้แหละกระเช้ากับน้ำลายอันนี้มันบ่ได้
ป้า ไม่ต้นใหญ่ๆได้ไหมป้าเถกระคักแหละนี่ฮะ
อันนี้ฮะอุ้ยยืมเลยได้สิโตงกับลูกบาทหนึง
โอ้โหปลาตอง มันจะหลุดปลาขอเนาะ
เอ๊ะบะคอออกลืมอัด
มาถ่ายของกูเลยลืมอัด กราบสบายดี FC เมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าอยู่ทางพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen สาวเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไสละกะ โต้งปลาเนาะฝนตกแฮงๆน้ำก็ละลายโดนกับ dream ไปโต้งปลาอยู่พุ่นเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ โต้งปลาได้โดนแล้วเนาะเฮาก็สิไปย่อเนาะพี่น้องตอนนี้ โอ้ dream กับลิงข้าจองอยู่ป้า dream มาให้เอจับข้าจอง ปะ แล้วพี่น้องไปกับดีมสองคน ขจองสองอันโดนเอาไปแล้วหนึ่ง พี่น้องเฮียแสดงกับเฮียนแคมทางนะพี่น้อง ฝนตกแห้งๆ เนาะพี่น้อง ทางนี้ก็ขึ้นไปทางเมืองส้นเนาะพี่น้อง เมืองชนบุรีเนาะแล้วก็ขึ้นไปหอด จุดซุมลำถ้วยแล้วก็ออกใส่สู่ทางเหล็กเก่า สอดเวียดนามเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็ทางลงเมืองจำพรเนาะพี่น้องหอด รักษา15หรือว่าหอดสะหวันนะเขตหรือว่าหอดมุกดาหารเนาะพี่น้องทางเส้นนี้ก็ ผู้เฒ่าผู้กับข้าเจ้าก็ตึกสะดุกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปย่อแล้วพี่น้อง เอ้ยที่ไหนเลย อ้าว โอ้แล้วก็ ยีน
มีปลานักสันว่านะ
มีอยู่หักขี้เหงื่อขี้เหงื่อได้
เงียบเกือบเนาะ
แล้วพี่น้องตอนนี้กะ สอนขึ้นมาก็มีแต่ขี้เหงื่อนะ หากปลาซิวก็งามๆแล้วเนาะ นี่พี่น้อง บัดนี้หาปลาในอันนะ ในหัวมันขึ้นมันสิมีแต่ปลานี่พี่น้องเอ้ย หลายหลายได้
ก็ไปเบิ่งนี่
อยู่หัวกันหนับนะนำนะสิแห้งเพราะว่าพ่นห้ากระเซ้ามันตกตั้ง โตะวัง4 โมงมัน4 โมงเออ4 โมงนี่แหละ จนตอนนี้ห้ากะถือไปหน่อยหนึง นี่พี่น้องป้าค่ะมีอยู่มีแต่ขี้เหงื่อนะด้วยเนาะ
ปลานี่ลายเติบ กินยาลายผด
โอ้ยเอ็นมันตำอีดโดนเลยมันก็มีแต่ขี้เหงื่อมันก็มีแต่ใบนี่แหละเพราะว่าพ่นบริตกนะ พ่นหากระตกแล้วก็ใบไม้มันนั่นแล้วมันก็พัดไป ตรงมันนี่ก็มืดเลยแหละ มีแต่ขี้เหงื่อ อยู่หัวนี่ทาแบบอันนี้ พ่นเซาโตะแบบอันนี้มันขึ้นเลย มืออื่นนี่ขึ้น มืออื่นเลือดตะแลงนี่ก็พอดีแต่เขาพ่นมาตกตื่นเนาะ เก็บป้าเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลา <laughs> เดี๋ยวละซ้ำนี่ ปลานี่อู้กินผักอยู่คือสุดก่อนค่ะสุดก่อนค่ะ ตรงค่ะได้แต่ปลาเก่ง
นะพี่น้องหลังจากที่เก็บปลาแล้วแล้วก็ เฮาก็โตงอีกเนาะ
บอ เด็กเทราซิโต้ได้ว่าต้องสนุกฮะ จะไปตึกและใส่อยู่หวย อาจจะว่าตึก ตึกแท้สานะ จะซื้อไม้ว่าสนุกนะ จะซื้อไม้ว่าสนุก เพราะว่าขั้นมันอย่าอ่อนไว้เจ้านะฮะ ขั้นน่ะเจ้าจับเพราะว่าเหงาพูดเพราะว่า บอลมันบ่มีรากแล้วก็เสียมมาเห็นเนาะ
บัดนี้ก็เฮาก็สิมาย่ออีกบาทที่สองเนาะพี่น้อง
ได้กระปูได้กระปู
กินหนึ่งไรได้ตัวหนึ่ง หนีเลยเด้
ปลาตองพี่น้องปลาตอง รอแห้งใจ ลายเนาะมันเริ่มถือได้เนาะ ปลาตะวิดทำบริถือ
การลงมันก็
เท่านี้ที่น้ำมันคอยเนี่ยนะ ถ้าพูดน้ำแห้งๆนะ
เลิกว่า
เออมันเลย
ปลาติดไปน้ำต้มสีแมงมานะ
ก็ป่ะ
เหลือกก็ได้ไหมเนาะจากอันนั้นเนาะ
ไม่จะขี้เหงื่อเนาะ
ใครก็ไม่แต่ขี้เหนียวนะเพราะ
พริกได้บัดนี้พอว่าสีพริกได้
สิ่งเนี้ย
พริกแห้งนี่ แบบสีใสแบบนี้
เออสีด่างมะ เป็นนักสีดาวดาวแล้วพี่ดอก เห็นหน้าเลย มือใช้ของปุ๊บ
น้ำมันไหล ห้องน้ำเนาะพี่น้องไหลลงมาแต่
ลองเนี่ย
ฟองน้ำ
หลุม คลองน้ำเนาะไหลแต่เทิงลงหลุมเนาะพี่น้อง
ก็ได้นะ
มันไหลลงไปห้วยครัว
นี่นะพี่น้องเลือกแล้ว เลือกได้
เลือกบ่นะ
เลือกได้แล้วเนี่ย
อันนี้เลือกฮะ อ๋อ
แล้วก็
มันมีป่ะ
เลือกอะไรทำไมเนาะพี่น้องเมื่อจังแรกเลือกเยื่ออีก แล้วมาเลือกตาคุดนี่บ่ได้เป็นไข่แท้ๆ มันมีการ ปีนทางแล้วพี่น้อง
บริพีคือท่าน อย่างไปเอาแบบนี้ไปแบบคุณ
เบิ่งเลยขู่เหียแล้ว
ก็เรื่องที่เอามานอก ไปนอกพี่
จะได้ว่าเจ้าบดกลางเนาะ
เออ
แต่จะไปลินน้ำห้วยครัวฮะนะ
เอามากินเต็งบ่
นะ เรื่อง ได้เกือบเป็นเยี่ยมด้วย
แต่ก็ยังแป้งแยงเนาะ เอามาหินเต่งลูก ใหญ่มันเพิ่ง ป้าสิบอกเขาแยงเนาะ
อะไรว่าไตท้องเหรอ แล้วพี่น้อง
ไปเลย
ป้าที่ไหนกันโดนกับดีผิวขาวแห้งแล้วเอามาปิ้งปลาตัวใหญ่
เฮ้ย
ดีกับปู
ใจ
นาบดี <laughs> จะสั่น แล้วบอกสั่นดิมา
ดีกับแก้ว
จีกับแจ่วเนาะ
เขาห้อน
ข้าวฮ้อนๆแล้วก็จำแจ่วปิ้งปลาโอ้แซ่บก็ โอ้ย
กระปูกับกระปูตัวเดียว
อันย่อ เสด็จกับหนองย่อเนาะ มึงเด้อเตะเสียมเด้อย่อคือรอดแก เอาขึ้นมา
อะไร
ลายเนาะ
มันบ่ได้ย่อไปโดน
เฮิงย่อเธอหนึ่งมันจังได้ ปะขะแยงให้เอื้อยแกขึ้นมา นี่เราบ่ลุงว่าเผื่อนี่เด้อ
ไหลลาย ให้สีคือบ่มี มืดละ
นี่ยังปัก สลามเนาะข้าวแยง สลามไผ่เองหั่นแหละ
ก็ถือ ป่าถือเด้
นี่เนาะพี่น้องได้พวกลายเลย
ถือกว่าแต่เสือ
ทั้งขี้เหงื่อพร้อมทั้ง กาบพร้อมกาบไผ่ ทองสิคูเลยแล้วแหละ
ก็เลยว่ามันเหลือเยอะนะ
มือเหลือก็อยู่เหือนพุ่นเนาะ
เอามาดิมขู่ให้ดิม
เก็บขี้เหงื่อออกเนาะ ให้มันไหลลงไปทางเงิน หลุมพุ่น
ป้า บางอย่าง
นี่จะปลาซิว
เฮ็ดตลกบ่มีเนาะ ปกติฝนตกสิฮะ <coughs> จะเฮ็ดตลกแล้ว เอาเมื่อกินเนี่ยนะพี่น้องสุดหนึ่งก็ตรงไปเช้า ก็ใส่ปกติ
ว่าเราใส่เป็นนะ
นะบ่ดิ
ต้องรีบไปสั่นหน้าอยู่เนาะพี่เนาะ เด็ดเอาจ่องอยู่เลย
นี่ ปลาตอง
บัดนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าโต้งปลาอยู่บ้านใต้เนาะ
อู้โตแล้วก็ทีมมาชิแล้วบ่
กูแห้งเอาผูเอามา ตรงไปกินเหยื่อได้นี่ฮะ
อ้าจ้ะ
ปากอะไรเนาะ
ตรงแต่สาวๆพูดเนี่ย
ระวังนี้แหละกระเสากับน้ำลายอะไรมันบ่ได้
นอกกระโตงเลย
ผู้เหลือก็เหลือเนาะพี่น้อง
เขาได้ไล่บ่ทางนั้นนะ
ทางไหนทางผู้
บ่ได้ได้เนาะพี่เนาะบัดถึกบัดบ่เนาะ
น้ำมันอันนั้นไม่แห้งโหมันเป็นคือทางนี้มันกระจกใหม่นี่แหละ
จ้ะ
มันบ่มีบอลตรงบ่
มันไม่มีบนโต มันออกปากเปียกนี่นะคือวัด
เดี๋ยวถ่ายเอาต้นอนาคต
เด็กก็จะย่อเลยนะ
ว้าจ้ะ เขาให้ผู้ชายเนาะตรง
ไปไม่ยิ่งตรงจกไปแล้วเนาะ
ตรงก็สุดจนงำถึง
ป้า ไม่ใช่ต้นใหญ่ๆได้ไหม
เป็นพ่อก็สิให้อยู่บ่
ป้าเจ้ากะคักแหละนี่ฮะ
คักเลยอันนี้ฮะอุ้ยยืมเลยนะสิตรงกับลูกบาทหนึ่ง สิให้หรือบ่ให้ได้เนี่ย
เน็ตแล้วว่าต้นทีมผู้ว่าไงเนี่ยเก็บเอาเหรอเอามาเหลือกอยู่กัน
ให้ตรงบาทหนึ่งเด้
ป้า จ้ะ
นางงามปังปริเยนี่
เลิศปังปุริเยค่ะเอื้อย
เอาไปปิ่งนะท่าน แล้วพ่อไปปิ่ง
ดับเบิลวัน
ปิ่งอันนั้นนะปิ่งมกลงวัด
ปิ้ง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 
ไลฟ์สดบ่รู้ว่าถ่ายเป็นวิดีโอนะ
เก็บปลาเนาะมีกุ้งนะแค่นี้เนาะ ทางห่างของบุมี โอ้มีลูกปลาคอหน่อย
โอ้ยฝนตกลิ้นเนาะ มีมาพร้อมเก็บบ่ทันก็มากินพร้อม
มึงเนี่ยว่าผัดไม่เยอะมันจะมาเก็บปลา
อันนี้ก็เก็บปลาสิโค
เดี๋ยวมันกินปลาดิ
อ่ะเมื่อวานอีพาว่า เราทำครูเขียบมานี่ต้องไป
เขียบมา
ว่ากวนเข้าเลยเนาะ
ครับครูเขียบมาต้องได้เก็บหมูที่สุด2,000
นี่ในขั้นสามนี่เจ็บเผาจัดการ
เก็บในกระสอบก่อนนะเจอเขาก็ทุบลงคือเก่าอีกจะเข้าหยอกกัน
บ่แล้วเขาก็ขอน้ำเพิ่นเมื่อมกเนาะ
เดี๋ยวมาสิฮุบในนี้ได้ไหม
เพิ่นว่าสิฮุบแน่นี่ให้
เก็บซอยเก็บซอยสิให้ดอกข้อมก
เขางก
เก็บลายกับเพิ่นให้กับมกเดียว เก็บหน่อยกับมกเดียว
เก็บน้อยดีกว่า
สิให้ลงตรงบาทหนึ่งได้กับลูกเอาของมาใหม่ต่างหาก
อ่ะทีเนี้ยมั้ยวะ
<laughs> ถงเอาเองเนี่ยนี่สิถ่ายคลิปให้ดิ เลิศดับเบิลวัน
เนี่ยบอกว่าจะไปว่ายังไง ให้ยังตกหมุน
เลิศบังปุริเยนี่มารีลา
เฮ็ดแต่เขาเบา
เกิดวันจันทร์เลยงามมันนี่
นี่ป้าเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นเก็บได้ ตาหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นปลาใหญ่เนาะปลาขอปลาเค็ง ปลาโลดเนาะปนกัน
อยู่คลองเขาก็มีแต่ปลาคอคอใหญ่
นี่ก็สิเป็นปลาในของเพิ่นปลาขอมีแต่ปลาขอเนาะอยู่ในของนี่เนาะ อย่ามันเต้นออก
มีแต่ปลาขอได้เอาปลาขอใส่ติ
ของอ้อมตัวนี้
นี่ก็เพิ่นเอาขึ้นมาอีกรอบซองเนาะพี่น้อง
ป้อมจะดูปลาขอเนาะ
ไวอุก
อ้าโถ
เป็นสาว
อารุ่นนี้บ่อยากคักเนาะ บ่ลายคือรุ่นก่อน อ้าโถ ให้อันตรงบาทเดียวนี่กะ เมื่อเลยเนาะ Daen กันเอาให้เนาะ
ปลาแดกมาเลยเลยนี่สาวสาวห้ามเลยนั่น
เลิศปังปุริเย
เมียบ่ต้องเลือก เมื่อเลย
เพิ่นก็สิเอาลงอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นให้แต่ผู้ชายเนาะตรง ไม่ยิ่งตรงแล้วตรงบ่ได้เพิ่นว่ายันตกถอ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ สองที่สาม มากับพ่อมาเก็บซอย
เก็บเริ่มสิเบื่อนะป่า
เอ๊ะงัวหน่อยกินข้าวผู้ งัวหน่อยกินข้าวม่านผู้เอ๊ะบักคอออกลืมอัน เอาไป เอาไป ลืม
มาถ่ายของกูเลยลืมอัด ต้นไข่แดงต้นไข่แดง เย้ มาขอบื้นมาขอบื้น เอา มันออกเส้นนี่นี่วะ
เราบ่ได้อ่าน
บาปะ
โอ้โห
เงี้ย
ปลาตอง มันจะหลุกปลาขอเนาะ
พอหน่อย เอ๊ะเอียนก็มีได้
ฮะเยี่ยมบ่
เอ็นเอาไปเอียนนี่
เออเอาก่อน
เฮ้ยอะไรปล่อยฮะมันยังไงฮะ
ไว้เฮาซะแหละ เอาคือเมื่อให้ปลาปอกกินเราหมักเอียนเด้ จะบ่กินบ่ เฮาเด้ กินแม่
เขากินหน่อโตโตช่างนี่พันจะ
เออ โอ้ย เฮาปีกให้เมียอันปีกให้
อ้าโธ่
รอบซ้ำอีกเนาะ
มันจะหลุกปลาขอ เอาไปได้กับปลาขอเอาไปได้กับปลาขอ
บ่ทอกระยะไปโลด
มาสิกองอะไร
ว่าเสียดาย เออลูกปลาคอนี่ลายเนาะ
เมื่อแล้ววะ
เหลือแล้ว
นี่เลยเอ้า
น้ำบกเลย
เหลิมเลย
พ้นมันเริ่มเศร้าเลยเด้ ตอนแรงๆนี่ตกอีกแล้วนี่
โอ้ทางตา นี่ปลาคอตัวนี้เพิ่นทีมแสดงว่าเฮาสิเก็บเอา
เนาะพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้า ตรงอยู่กะบ้านไตเนาะแล้วก็เขาเจ้าก็เอาป่าให้เนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิเมื่อยเนาะเลือกป่านำเขาเจ้าแล้วเลยเนาะ เผาเมื่อยเนาะพี่น้อง แต่ก็คลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาแดงเมืองชนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย